ไม่ค่ะ อ๋ออันนั้นก็เฮ็ดเป็นเป็นเหล็กมาเชื่อม เชื่อมมาเข้ากับตรงนี้ เจ้าคิดถึงรถที่มารถมาปะที่เขาแข่งมานะคล้ายๆรถมาเลยเนี่ยตัวหมุนแบบนี้เหรอแบบโบราณน่ะ รถม้าแบบโบราณน่ะ เขาทำแบบนี้แหละ แต่ข้างหน้ามันจะเป็นม้านะคะ มันเป็น ก็อยากให้บูมเอาเครื่องติดมาติด บ้านเราเนี่ยชาวบ้านเก่งๆเยอะนะดัดแปลง ดัดแปลงรถ โอ้ดี อันนี้แจ่มเขาทาได้แข่งกัน รถไถธรรมดาเป็นรถไถนั่งขับนะคะ